มรสุมไม่เคยมาลูกเดียว ความกลัวไม่เคยทำให้เราก้าวข้าม แข็งแกร่งเพื่ออยู่ต่อ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส กับงานสัมมนาด้านการลงทุนใหญ่แห่งปี Next Move ปรับเปลี่ยนไปต่อ พบกับเนื้อหาด้านการลงทุน แปด เวทีกับ สิบหก กูรูในแต่ละด้าน ดรกอบศักดิ์ภูตระกูล Next Move เศรษฐกิจการเมืองโลก เอ ไอ ดับโลกเดือด ยุพาพินวังวิวัฒน์ เรืองโรจน์พูนผล ฟันทอล์ก จัดพอร์ตกองทุน ชยนนท์ รักกาญจนันท์ Go to the Sun ทิพานววัฒนทรัพย์ ค้นหาแนวทางการลงทุนของคนรุ่นใหม่จากนักแสดงชื่อดัง Next Gen Investor นิว ทิติภูมิ เตชะอภัยคุณ และเต็มอิ่มกับ สาม เวทีสร้างสีสันกับมุมมองการลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า TED Talk Investor กับ สี่ นักลงทุนชื่อดังกับโลก สอง ใบที่ไหนตอบโจทย์การลงทุน ตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นนอก ดรนิเวศ เหมวชิระวรากร ตีแตกหุ้นถูกคุณภาพดีกำไรยั่งยืน คเชนเบญจกุล Low Profile High Profit Playbook คัมภีร์เลือกหุ้นไทย พอร์ตโตไกลปี สองพันยี่สิบห้า ซันกระทรวงจารุศิละ เทรดเดอร์มือทอง หาหุ้นสเกลพอร์ตในยุค money game เจ๊กกี้ สุทน สิงหสิทธางกูล นักขุดหุ้นนอก ขุดหุ้นนอกอย่างไรให้ได้ สามสิบ เด้ง เวทีประชันวิสัยทัศน์นักธุรกิจรุ่นใหม่ใน สาม เมกะเทรนด์ สุขภาพ ความงาม และอาหาร กับพีทกันตพร หานพาณิชย์ รุ่น สอง บางกอกเชนฮอสพิทอล ผู้สานต่ออาณาจักรสุขภาพหมื่นล้าน หมอเสและวีวัฒน์มาชมาดล ผู้ปั้นศัลยกรรมความงามครบวงจรใหญ่ระดับอาเซียน มาสเตอร์พีซ ชลากรเอกชัยพัฒนากุล ปลูกผักอย่างไรให้ได้พันล้าน โอ้กระจู ปลูกผักเพราะรักแม่ ปิดท้ายด้วยเวทีดีเบต หุ้นไทย สองพันยี่สิบห้า ฟื้นหรือฟุบ กับ สาม นักวิเคราะห์ระดับท็อปของวงการ สุกิจอุดมสิริกุล บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX พาดลวรรณรัตน์ บริษัทหลักทรัพย์ยวนต้าประเทศไทย และกวีชูกิจเกษม บริษัทหลักทรัพย์พาย เติมเต็มอัดแน่นตลอดทั้งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ณ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศ ในงาน Next Move ปรับเปลี่ยนไปต่อ Meet and Greet ครั้งที่ สี่ ของ Money Chat แล้วพบกันนะคะ